สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกับน้ำหนึ่งนะคะ ช่องเก๋งทูสวยจริงนะคะ ไม่จกตานะคะ น้ำหนึ่งการันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังค่ะ ไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มชำรุดหรือว่าหายสูญหายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ เล่มยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับรถ TOYOTA VIOS 1.5G ปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 คันนี้นะคะเป็นปี 2013 ปลายปีเนาะก็เป็นโฉม Minor Change และเป็นโฉม Minor Change ของปี 2013 ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม ตาโลโก้นะคะ อยู่ตรงกลางชัดเจน คันนี้ป้ายทะเบียน 2กไก่ลจุฬา5306 กรุงเทพมหานคร กรอบไฟหน้าค่ะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้มีกรอบไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้สภาพนะคะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์มากๆเลย ก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของปรับสภาพเก็บรายละเอียด ก่อนถึงมือลูกค้าเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงด้วยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์อีกเช่นเคยค่ะ ปรึกษาเครดิตกับน้ำหนึ่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ เอามาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะ แม็ก4รูตาโตโยต้านะคะ คันนี้แม็กขอบ 15 นิ้ว และที่สำคัญคันนี้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ ก่อนถึงมือลูกค้าปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะติดฟิล์มมาด้วยค่ะ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะที่เปิดด้านนอกก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาดูภายในกันค่ะ ภายในเป็นสี two-tone เนาะ สีเบจสลับกับสีดำนะคะ กระจกทั้ง 4 บานประตูนะคะ เป็นอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกหมดเลยนะคะ เป็นพลาสติก อ่ะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า คันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทพวงมาลัย power multifunction ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้ฟังเสียงเครื่อง ขออนุญาตหมุนพวงมาลัยนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะไมล์นะคะอยู่ที่ 145,000 กิโลกว่าๆนะคะ อยู่ที่ 145,000 กิโลกว่าๆคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตา Vios เนาะ ในเรื่องของความปลอดภัย มีถุงลมนิรภัยให้ 2 ใบค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังอาเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ คอนโซลด้านหน้า เนี่ยค่ะ รองรับเครื่องเสียง FM นะคะ AUX USB Power Outlet นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่ AUX USB มาดูในส่วนของข้อมูลการขายกันบ้าง ราคาตั้งขาย 339,000 บาท Toyota Vios 1.5G เป็นปี 2013 โฉม Minor Change เนาะ เป็น 13 ปลายปีนะคะ 13.14 คอนโซลด้านหน้ากว้างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะคะ กระจกมองหลังนะคะ ก็ปรับลดแสงนะ แล้วก็มีไฟด้านหน้า ในส่วนของที่บังแดดนะคะ ก็มาพร้อมกระจกให้ด้วย นะคะอ่ะมาดูในส่วนของขอบ ประตูกันบ้างนะคะ ขอบยางประตูเนี่ยค่ะ ก็รอยเมคอัพสวยๆเลยนะคะ เป็นรอยที่หุ่นยนต์จากโรงงานนะเดิมๆค่ะ คันนี้สภาพ สวยสวยจริง นี่ค่ะ ก็มีแผ่นเพจจากโรงงานนะคะ ตัวน็อตไม่มีขยับ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะคะ เปิดด้านหลังให้ทุกๆท่านได้รับชมกันด้วย ในส่วนของขอบบานประตูค่ะซีลซิลิโคนขอบบานประตูนะคะเนี่ยค่ะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลย ใครอยากดูรายละเอียดก็สามารถแอดไลน์ไว้ แอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะคะ หรือว่าที่โชว์หน้าคลิปนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย เบาะได้เป็นเบาะหนัง กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ อยู่ทั้งสองเบาะเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ ด้านหลังของผู้ขับขี่ด้วยนะคะลำโพง 6 จุดค่ะ คันนี้ถือว่าสภาพสวยมากเลยอะมาดูในส่วนของขอบยางประตูตรงนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ ก็รอยเมคอัพเดิมๆเลยนะรอยเดิมๆกระจกเดิมเช่นเดียวกันด้วย ส่วนบนหลังคานะคะ ด้านบนหลังคา เสารับสัญญาณ มีระบบไล่ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นี่ ท้ายเดิมๆค่ะ ไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์โลโก้อยู่ตรงกลาง Vios ด้านซ้ายมือตัว G อยู่ด้านขวานะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย แล้วก็มีไฟทับทิม สเกิร์ตสปอยเลอร์ กันชนด้านหลังนะคะ สวยๆเลยเอามาดูห้องเก็บสัมภาระภายในกันบ้าง นี่ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยเลยนะคะ กว้างมากๆ ใส่กระเป๋าได้หลายใบค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ มียางอะไหล่ให้นะคะ เป็น ล้อกระทะเนาะ เอามาดูด้านขอบตรงนี้ค่ะ ซีลทางมะพร้าวนะคะ สีไข่ไก่ มีรอยอาร์คเดิมๆนะคะ ถือว่าไม่ได้จมน้ำหรือไฟไหม้มานะคะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ ร่องรอยเดิมๆเลยนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดก็สามารถแอดไลน์โทรมาได้ปรึกษาได้ฟรีค่ะ ปรึกษาได้ฟรีเลย มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างน็อตเดิมๆ คันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีขยับเลย สภาพสวยสมบูรณ์จริงๆค่ะ คันนี้สีดำ Toyota Vios ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนถูกผ่อนสบายนะคะ เครื่อง 1,500 รองรับ E20 91 ด้วย เอามาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้าง มาดูในส่วนของขอบยางประตู เนี่ยค่ะ รอยอาร์คเดิมๆเลยนะคะที่หุ่นยนต์ทำก็คือสภาพสวยค่ะ อันนี้รับประกันการันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังโครงสร้างเดิมๆ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ยังเป็นตาโตโยต้าอยู่เลย นี่ให้ดู เนี่ยค่ะ รอยอาร์คสวยๆเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ปรับสภาพเล็กน้อยค่ะคันนี้ ส่งถึงมือลูกค้าก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งก็จะเช็ครายละเอียดเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งฟรีพรบฟรีภาษีให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะอันเนี้ยค่ะฟังเสียงเครื่องแล้วก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง เปิดก่อนนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่กำลังสตาร์ทรถอยู่นะคะ เป็นเครื่อง Toyota VVTi 4 สูบค่ะ เครื่องเดิมนะคะ รับประกันเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อ จมน้ำไฟไหม้แน่นอน ก่อนถึงมือลูกค้าค่ะ น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายของเหลวยกเว้นน้ำมันเกียร์ อ่ะ มาดูในส่วนของเบ้าโช้คมกและสติ๊กเกอร์จากโรงงาน สภาพสวยค่ะ รอยปั๊มเดิมๆเลยนะคะ คานด้านหน้า คานหม้อน้ำสวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีชนหนักถึงคานด้านหน้าคานหม้อน้ำนะคะ นี่นะคะ รถทุกคันน้ำหนึ่งคัดเกรดมาเลย ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เบ้าโช้คเดิมๆสวยๆสติ๊กเกอร์นะคะ จากโรงงานนะคะ ข้อควรระวัง สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ คันนี้ราคา 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ปรึกษาได้ฟรีนะคะ ฟรีพรบ ฟรีภาษีนะคะ แล้วน้ำหนึ่งก็จะฟรีบริการฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมง 1 ปีด้วย มีบริการส่งรถสไลด์แล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ 0954864565 หรือ 0961984963 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันนะคะ คิดถึงรถมือสองอย่าลืมคิดถึงน้ำหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้จะเจอกันใหม่นะคะ จะเจอกันใหม่อย่าลืมติดตามนะคะ น้ำหนึ่งจะนำรถคันไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ น้ำหนึ่งจะนำช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องรถยนต์นะคะ เครื่อง 1,200 ถึง 1,500 นะคะ มาแนะนำเก๋งผ่อนถูกค่ะ สวยจริงไม่จกตาค่ะ เอาละค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ